สวัสดีครับ พามาหา อาหารให้หอยเชอรี่ครับวันนี้ มาดูหญ้าครับ มาดูหญ้ามาถอนหญ้า อันนี้ชวนชมครับนี่ พามาเอาหญ้านะครับวันนี้ หาหญ้า นี่เด้อพี่น้อง กินดีนะครับนี่หอยเชอรี่กินดีมากเลยครับนี่ หญ้านี้นะครับ ดอกขาวๆนะครับนี่ หาถอนเอาครับนี่ อ่า เอามาเยอะๆอย่างนี้เลยครับ ถอนเอาครับ ถอนแล้วก็เอาไปล้างน้ำหน่อยให้มันสะอาดนะครับ หอยเชอรี่ ตอนนี้หอยที่บ้านก็ไม่เปลี่ยนสีนะครับมันก็สีทองนะครับ สีสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะถอนเอาต้นนี้ไม่ให้กินหรอกนี่ นี่เลยครับนี่ ก็ เลี้ยงอยู่ อยู่กรุงเทพนะครับ เลี้ยงอยู่กรุงเทพ ก็เลยหาถอนเอาครับเนี่ย นี่ครับหลังบ้าน หลังบ้าน ตรงสวนชวนชมนี่แหละครับ นั่น ดอกขาวขาวนี่สวยดีนะครับนี่ สีสวยดีครับ ดอกขาว ถอนเอาแค่นี้ครับ ในตอนตอนช่วงเที่ยงก็ เอาไปให้กินรอบหนึ่งแหละครับ ตอนเที่ยง กินแค่หมดก็ ค่อยหาให้ใหม่ครับ ก็จะดูว่า เวลาหอยมันกินอาหาร นะครับกินหญ้าพวกนี้นะครับ ถ้ายังเหลืออยู่ผมก็ไม่ให้กินนะครับ เพราะว่าเขาจะกินแค่ใบมัน กิ่งก้านก็ไม่กินนะครับ ถ้ามันเหลือ ผมก็ไม่ให้นะครับ จะมองดู ถ้าใบมันหมดก็จะมาหาให้แบบนี้แล้วก็มาล้างน้ำมา ล้างน้ำใหม่ นี่นะครับ ผมก็จะล้างให้มันสะอาดสะอาด นี่ครับ นี่เลยครับผม ล้างให้มันสะอาดนะครับ ก็มีนะครับมีเยอะอยู่ ตามพื้นเนี่ย นี่แมคโคร แมคโครจอดไว้ เผื่อมีคนซื้อก็จะขายออกไปครับ ก็จะมีพวก <coughs> หญ้าหลายชนิดอยู่ครับ เป็นป่านะครับ ปล่อยทิ้งเป็นป่า อันนี้ก็กินนะครับนี่ ตำลึงนะครับ เอาให้หอยหอยก็กินครับ ตำลึง ฝนก็จะมาแล้วครับนี่ ชวนชม รากตะขาบครับ พามาดูหญ้าให้หอยนะครับ วันนี้ ก็เลยพามาดูชวนชมหน่อย อันนี้ก็รากตะขาบเหมือนกัน มีแต่รากตะขาบครับไม้ที่นี่ รากตะขาบ ต้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินให้เลยนี่ครับนี่ เก้ายอดครับ ชวนชมเก้ายอด มีดอกก็ไม่ติดหรอก นะครับ ฝนมันไม่หยุดสักทีครับนี่ ต้นนี้ก็นั่งแท่นไว้ครับ นั่งแท่น ดอกขาวครับ สีขาว นะครับ เอามาจากพันธุ์นี่คือต้นพันธุ์ครับนี่ เลยครับผม เลี้ยงเอาไว้ก่อนครับ ไม่เคยได้ขายนะครับ เลี้ยงไว้ดู เลี้ยงไว้ดูความสวยก่อน ฟอร์มดู ฟอร์มดู ไม้มันจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็มีแต่รากตะขาบครับ ทรงพุ่ม รากตะขาบ ทรงพุ่มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไป เอาอาหารให้หอยเราดีกว่านะครับ หอยเชอรี่สีทอง โอ้ มืดหน่อยนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับผม